เกียตัวนี้เก้าอี้ตัวนี้ ซื้อที่อีเกียนะจ๊ะ ยกเข้ามาเลย เก้าอี้ตัวเล็ก แบบนี้สำหรับน้องๆทุกคนนะ นี่ รับน้ำหนัก ได้เยอะมาก รับประกันนะว่ามาจากอีเกียแต่ดีไซน์ไม่ ผมไม่ขายเนาะ นี่ เพราะคนว่าไม่ใช่อีเกียไม่ใช่อีเกีย ไม่ใช่อีเกียตรงไหน แต่ป้ายอีเกียมาพร้อมนะ มีรับประกันนะไม่ใช่ มีบอกนะว่าอีเกีย ห้ามยืนจะ รับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยถึงสองร้อยยี่สิบกิโล ห้ามยืนด้วยนะ แต่ผมยืนได้เพราะว่าผม มีน้ำหนักน้อย
ไประวังเด้อ
อย่ายืนแค่เป็น
ไปเหยียบที่หั่นได้วะน่ะ
ตัวอย่างเนาะแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบาย